นี่ต้นน้ำแกจะนอนกินบ้านกินเมืองหรือไง ตื่นไปโรงเรียนได้แล้วที่เช้าแล้วนะ นี่เปิดเทอมวันแรกนะต้นน้ำตื่นได้แล้ว
ซวยแล้วนี่มันเปิดเทอมวันแรกนี่นา จะไปสายไม่ได้นะเว้ย ไม่งั้นโดนตัดคะแนนแน่ แม่กี่โมงแล้วอะ
มันแปดโมงกว่าแล้วเนี่ยทำไมเพิ่งมาตื่นตอนนี้ฮะ เปิดเทอมวันแรกก็ตื่นสายเลย ไปเลย ยืนจ้องแม่อยู่ได้รีบไปอาบน้ำสิ
โอเคครับแม่ โอ้ยอะไรมันจะสายขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เกิดปวดขี้ขึ้นมาแล้วทำไงดี เข้าห้องน้ำก่อนไปโรงเรียนดีไหมวะเนี่ย เฮ้ยปวดขี้จังเลย
อ้าว ยืนมองอะไรอยู่ล่ะต้นน้ำทำไมไม่รีบไปแต่งตัว เดี๋ยวก็ไปสายหรอก
โอเคครับแม่ โอ้ยขี้ก็ไม่ได้ขี้ โอ้ยรีบแต่งตัวแล้วก็รีบไปโรงเรียนดีกว่า สายแล้วสายแล้ว ตายแน่ๆเลย ไปก่อนนะคะแม่
อ้าว สวัสดีแม่ไม่มีเลยหรือไงฮะไอ้ลูกคนนี้
สายขนาดนี้ทุกคนคงเข้าเรียนกันหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห เปิดเทอมวันแรกก็มาสายเลย โอ้ย โอ้ยเหนื่อย มาแล้วครับ
นี่เธอ เปิดเทอมวันแรกนี่ก็เล่นสายซะเลยเหรอฮะ ไปไปนั่งโต๊ะให้เรียบร้อย ดูสิคนอื่นเขาเรียนกันหมดแล้วเนี่ย วันแรกจะยังไม่ทำโทษหรอกนะ
โอ้ยเหนื่อยจังวะ เหนื่อยแล้วขนาดนี้วะเนี่ย เปิดเทอมวันแรกเนี่ย โอ้ยทำงานก่อนดีกว่า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการปวดขี้ไม่ใช่เรื่องตลก เฮ้ย ทำไมรู้สึกปวดขี้อีกแล้ว วันนี้มาโรงเรียนสายซะได้ แล้วไม่ได้ขี้มาก่อนด้วย โอ้ยปัญหาโลกแตกของเด็กนักเรียนและเด็กนักศึกษา โอ้ยที่ไม่ได้ขี้มาจากบ้านมานั่งอั้นที่โรงเรียนเนี่ยทำยังไงดีเนี่ยปวดขี้โว้ย อาจารย์ก็สอนอยู่ จะไปขออนุญาตดีไหมเนี่ย เฮ้ยแต่ไม่ไหวแล้วว่ะปวดขี้มากเลย ลองฮึดใจ ขออาจารย์ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า เอออาจารย์ครับ อาจารย์ครับ ผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำได้ไหมครับ อาจารย์
ไม่ได้หรอก นี่แกมาสายไม่พอ ยังจะไปทะเลถลายนอกห้องเรียนอีกหรือไง ไป กลับไปนั่งเรียนที่เดิมเลย แผนสูงนักนะ อยากจะหนีเรียนจนต้องขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำหรือไง
โอ้ยหนีเรียนบ้าเลยล่ะ ปวดขี้จะตายแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ยทำยังไงดีเนี่ย ต้องนั่งอั้นอีกนานแค่ไหน โอ้ยนี่วิชาที่สองแล้ว ปวดขี้จะไม่ไหวแล้วเนี่ย นี่ถ้าอั้นต่อนะ มีหวังลาดคาห้องเรียนแน่ๆ อุ๊ย ครูผู้หญิงคนนี้จะใจดีป่ะวะเนี่ย ลองขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำดูดีกว่า เออ คุณครูครับ คุณครูครับ คือว่า คือว่าผมจะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำนะครับ คุณครู พอดีว่าผม
โนจ้ะเมื่อเช้าครูไพบูลย์บอกฉันว่าเธอมาโรงเรียนสาย แล้วก็อยากจะไปเข้าห้องน้ำแหมสร้างเรื่องเก่งนักนะอยากจะโดดเรียนวิชาฉันเหรอจ๊ะฝันไปเถอะไปไปนั่งเรียนเดี๋ยวนี้เลยเฮ้ยเด็กสมัยนี้นี่มันเป็นอะไรกันเรียนแค่หนึ่งถึงสองชั่วโมงก็ไม่ได้
โอ้ยปวดขี้ไม่ไหวแล้วไม่ได้อยากจะโดดเรียนโว้ยปวดขี้ปวดขี้ทำยังไงดีวะเนี่ยอีกนิดนึงจะลาดแล้วนะ
นี่ไงต้นน้ำครูบอกให้เธอไปนั่งที่ไงไปยืนบังกระดานเพื่อนทำไมเนี่ยฮะเพื่อนเขาตั้งใจทำงานกันอยู่เห็นไหม
ปวดขี้จนน้ำตาไหลไม่อยู่จริงโอ้ยสองวิชาแล้วนะเนี่ยที่ไม่ได้ออกไปเข้าห้องน้ำอ่ะ อีกนิดฉันจะปีนหน้าต่างไปเข้าห้องน้ำเองแล้วนะเนี่ย
เอาละค่ะนักเรียนมาส่งงานได้
โอ้ยไม่ไหวแล้วส่งงานอะไรวะเนี่ยจะเข้าห้องน้ำโอ้ยไม่ไหวละจังหวะนี้ไม่ขออนุญาตอะไรทั้งนั้นปวดขี้มากนี่ต้นน้ำทำไมเดินแปลกๆอ่ะ
น่าดีไปแล้วหรือเปล่านี่ต้นน้ำไหวหรือเปล่านายต้นน้ำจะไปไหนยังไม่ได้ส่งงานอาจารย์เลยนะ
ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวครับอาจารย์ เสียงนี้มันคุ้นๆแฮะเหมือนเสียงที่ตอนอยู่ในห้องน้ำที่บ้าน
ตายแล้ว อะไรกันเนี่ย
เฮ้ยไอหัวส้มนี่มันอะไรของแกวะเนี่ย
โอ้ my god นี่มันอะไรกันเนี่ย
ตายแล้วเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็นคนขี้แตกกลางโรงเรียน
เฮ้ยต้นน้ำนี่แกขี้แตกกลางโรงเรียนเหรอวะ
ฮ่าฮ่าโคตรตลกเลยอ่ะขี้แตกยังกับเด็กอนุบาล
ไอ้เจ้าน้ำขี้แตกนะเจ้าน้ำขี้แตก
ไม่ไม่ไม่จริงใช่ไหมเนี่ยทำไมฉันถึงขี้แตกแบบนี้โอ้โหหันมามองฉันกันหมดเลยโอ้ยขี้แตกทำยังไงต่อวะเนี่ยกลางกลางทางเดินด้วยโอ้โหคนคนมองเต็ม แม่อยู่ที่ไหนช่วยต้นน้ำด้วย เฮ้ยนี่มันอะไรกันมะเนี่ย นี่เราขี้แตกกลางโรงเรียนเหรอวะหรืออะไรกันเอา ตอนนี้เราก็นอนอยู่บนเตียงนอนนี่หว่าหรือเมื่อกี้เป็นแค่ความฝัน เฮ้ยสายแล้วไปโรงเรียนสายแน่เลยอะความฝันบ้าอะไรวะเนี่ยเหมือนจริงชะมัดแม่ทำไมไม่ปลูกต้นน้ำอ่ะแม่แม่ครับ
ตายจริงวันนี้ลูกชายสุดที่รักแม่ตื่นเช้าไปอาบน้ำนะลูกเดี๋ยวแม่ทำอาหารเช้าให้กิน
แม่ทำไมไม่ปลูกต้นน้ำรู้ไหมต้นน้ำไปโรงเรียนสายแล้วก็ขี้แตกนะแม่ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วต้องรีบไปแต่งตัวแล้วก็ไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้ไม่งั้นเราจะขี้แตกโอ้ยโอ้ย กระเป๋าอยู่ไหนนี่ไงกระเป๋าไปก่อนนะครับแม่สวัสดีครับ
อ้าวต้นน้ำรีบไปไหนล่ะไม่รอกินอาหารเช้าก่อนละเนี่ย ตายแล้วไอ้ลูกชายฉันมันบ้าไปแล้วหรือไงเนี่ยฮะต้นน้ำข้าวปลาก็ไม่กินพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยรีบไปไหนของมันเนี่ย วันนี้แปลกคนจริงๆเลยฮะ